ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการรีเซ็ตตัวกล้อง Bullet Wi-Fi Outdoor นะครับ โดยก่อนนี้ครับไปที่ตัวกล้องนะครับ ด้านใต้กล้องนะครับอันนี้เป็นด้านใต้กล้อง ให้เราขันน็อตออก2ตัว2ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็เปิดฝาออกมา ภายในเราจะพบว่ามันจะมีช่องเสียบ micro SD card นะครับ ใส่ได้สูงสุด 64 GB และปุ่มนี้เป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ เราจะต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณ 5 วินะครับ เราให้สังเกตที่เสียงตัวกล้องครับ มันจะมีเสียงเตือนว่าโอเคกำลังรีเซ็ตแล้ว ซึ่งเสียงเตือนเนี่ยครับในแต่ละกล้องอาจจะแตกต่างกันได้นะครับ แต่ว่า หลักการแต่ละกล้องก็คือรีเซ็ตเหมือนกันครับ คือกดรีเซ็ตค้างไว้นะครับ นะครับ อันนี้ทางเสียงตีดแล้วก็รอกล้องบูตใหม่สักพักหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้กล้องกำลังบูตขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ ระหว่างที่เรารอกล้องบูตนะครับ เราเข้ามาที่โทรศัพท์แล้วเราก็เปิดแอป Smart Life ขึ้นมานะครับ ให้อยู่หน้าโฮมแบบนี้นะครับ ครับจากนั้นกดไปที่รูปบวกนี้นะครับ แล้วก็กด Add Device จากนั้นเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับจนอยู่ในเมนู Security and Video Surveillance นะครับ หรือคือกล้องหรือระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ เราให้เราเลือกไปที่รูปกล้องกับ Smart Camera ที่วงเล็บว่า Wi-Fi นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ หน้านี้จะบอกว่าให้เราทำการรีเซ็ตตัวกล้องก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้กล้องเรารีเซ็ตเรียบร้อยแล้ว เราก็ติ๊กถูกได้เลย แล้วก็กด next ทีนี้จะให้เราโทรศัพท์เราจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ ให้เป็นสัญญาณ 2.4 GHz ตัวกล้องจะไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi สัญญาณ 5 GHz ได้นะครับ เสร็จแล้วเราใส่ตัวรหัสผ่าน Wi-Fi จากนั้นกด next ครับ ถ้าอันนี้ขึ้นมาคือแจ้งเตือนบอกว่าให้ใส่ให้เชื่อมต่อ 2.4 GHz นะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อ 5 GHz ได้เรากด carry on ไปก่อน ตอนนี้จะขึ้น QR code มานะครับ ซึ่ง QR code นี้เราจะต้องเอาไป จ่อหน้ากล้องนะครับ ให้กล้องสแกนนะให้ตัวหน้ากล้องเนี่ยห่างจากตัวโทรศัพท์ประมาณ15-20 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา กล้อง ไปสแกน QR code ครับ พอเราสแกนได้ปุ๊บมันจะมีเสียงสัญญาณนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นดังติ๊ด พอเสร็จแล้วเรากดไปที่ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ I heard a prompt แล้วก็จากนั้นรอกล้องเชื่อมต่อครับผม ครับ ตอนนี้กล้องขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเรากดไปที่รูปดินสอ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ แล้วก็สามารถจัดใส่ห้องได้นะครับ จากในห้องที่เราตั้งไว้แล้ว จากนั้นกดดัน แล้วก็เลือกไปที่ดันมุมบนขวา เรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังเปิดกล้อง เรียบร้อยครับผม